PR crisis คืออะไร แล้วทำไมทุกบริษัทจำเป็นจะต้องเรียนรู้และวางแผนในการตั้งรับ วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Real Smart Academy จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ PR crisis ให้ทุกคนฟัง ข้อแรกครับเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือ PR crisis ผมอ่านมาจาก paper นะของต่างประเทศนะครับ สรุปให้ฟังก่อนว่า PR crisis เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ องค์กรนะครับหรือว่าบุคลากรในองค์กรนั้นเนี่ยได้รับ เรียกว่าอะไรคำวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบนะครับแล้วเกิดการแพร่หลายกระจายอย่างรวดเร็วบนโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการว่าของ CEO ผู้บริหาร ว่าแบรนด์หรือว่าตัวสินค้าของตัวบริษัทก็ตามแต่ แล้วมันเกิดการกระจายอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์รายได้แล้วก็ชื่อเสียงของบริษัทหรือว่าองค์กรนั้นๆ นี่คือ PR crisis นะครับ ซึ่งเกริ่นก่อนว่าจาก Data ที่ทุกคนก็รู้ครับว่าตอนนี้เราใช้โซเชียลกันเยอะ เวลามันเกิดดราม่าที่คุณเห็นใน Twitter กระจายไปใน TikTok กระจายไปใน โลกออฟไลน์ไปหาพี่หนุ่มกรรชัยไปแบบอุ๊ยโหนกระแสเนี่ยมันเข้าสู่ดราม่า ซึ่งบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีแผนรองรับเรียกว่า crisis management plan ซึ่งทาง Real Smart นะครับเรามีทีมงานทำงานเรื่องนี้จริงๆให้กับลูกค้าจำนวนมากนะครับใช้งานจริงๆ แต่เราอยากจะมาบอกว่าจาก Research นะครับ ประมาณ 60% ของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีทีมงาน มีเทคโนโลยี แล้วก็มีนโยบายรองรับเรื่อง PR crisis อย่างแท้จริง ซึ่งเวลามันเกิด crisis เกิดขึ้นนะครับ มันจะแบบ เรียกว่าหลักชั่วโมงเลย คือเกิดขึ้นปุ๊บแล้วมันก็ลามปุ๊บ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 ตอนนั้นเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมาตั้งวางแผนตั้งรับไม่ทันแล้วครับ ในกระบวนการนี้เราจะต้องมีล่วงหน้านะคือ communication plan นะครับมีแผนแล้วก็มีทีม แล้วก็ต้องมีเทคโนโลยีในการ จัดการเรื่องนี้ให้มองแบบนี้ครับว่า มองว่า PR crisis เนี่ยมันคือนโยบายการดับเพลิงของทุกๆอาคาร ดังนั้นเนี่ยเวลาทุกๆอาคารกฎหมายคือต้องมีเรียกว่าอะไร อุปกรณ์การดับเพลิง มีการซ้อมการหนีไฟ เมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นออดดังคุณต้องทำอะไรบ้างเดินลงจากลิฟต์ทุกๆตึกจะต้องมีการซ้อม ในโลกของโซเชียลนะครับเมื่อมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คุณรู้ไหมว่าในองค์กรของคุณใคร ต้องทำอะไร เมื่อไหร่ ต้องแถลงข่าวแถลงหรือยังแถลงข่าวเรื่องอะไรแถลงข่าวแบบไหนหรือยังไม่ควรแถลงข่าวเรื่องนี้ควรจะตอบว่ากำลังตรวจสอบหรือเรื่องนี้ควรจะตอบว่าขอโทษจริงๆผมผิดไปแล้ว คุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูล ดังนั้นก่อนที่มันจะลามคือไฟเนี่ยมันจะเกิดจากหัวเชื้อใช่ไหมเวลามันเกิดอัคคีภัยเนี่ยมันมีควันควันลอยมาตามชั้น7คุณรู้ปุ๊บเกิดควันคุณต้องดับ ถ้าคุณไม่ดับมันจะลามไปชั้น6ชั้น5ชั้น8ชั้น9ลามปุ๊บแล้วมันจะกลายเป็นอัคคีภัยตอนนั้นแหละครับ รถดับเพลิงที่เข้ามาดับทำได้แค่ควบคุม ไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านั้น มันมากไปแล้วนะ ไม่ให้มากไปกว่านั้น PR crisis คือค้นพบก่อนว่าควันมันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วจะจัดการกับควันนี้ในรูปแบบอะไร ซึ่ง keyword สำคัญนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยนะ เขาพาดหัวว่า มันไม่ใช่บอกว่าถ้ามันเกิดขึ้น ซึ่งหัวใจหลักของเรื่อง PR crisis นะครับ ไม่ใช่มาตั้งคำถามว่าถ้ามันเกิดขึ้น แต่เราจะตั้งคำถามว่าเมื่อมันเกิดขึ้น นะเมื่อมันเกิดขึ้น ใครต้องทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไร ดังนั้น it is a matter of when ก็คือเมื่อไหร่ ไม่ใช่บอกว่า if นะครับ เพราะว่า if เนี่ยบางทีบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก แต่คำถามก็คือเมื่อมันเกิดขึ้นมันคือ protection plan ในการป้องกันแก้ไข ดับไฟอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ซึ่ง crisis management checklist นะครับมันมีอะไรบ้างนะ1นะครับต้อง identify นะครับคือหาให้เจอว่ามันเกิดเหตุที่ไหนเกิดประเด็นอะไร เกิดเหตุในโลก Twitter เรื่องนี้ลูกค้า complain นะครับ identify ก่อน 2 นะครับ จะต้องจัดตั้งนะ electing ก็คือจัดตั้ง crisis management team แล้วก็มี detail contact detail ทีมนี้ไม่ใช่ติดต่อกันในไลน์นะ ต้องมีเบอร์โทรนะ ต้องรู้ว่าติดต่อคนนี้ทางโลกออฟไลน์ติดต่อกันยังไง 3 คือต้อง create นะครับ สร้าง internal communication plan มีแผนสื่อสารภายใน เมื่อมันเกิดขึ้น ใครสื่อสารกับใครในช่องทางไหน 4 setting up the approval process นะครับ คือสื่อสารกันเสร็จแล้วเนี่ย ใครเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ คือถ้าเรื่องนี้บอกว่า CEO ต้องตัดสินใจ CEO ต้องอยู่ในกระบวนการนี้ ถ้าบอกว่าไม่ใช่ CEO นะ เป็น PR Director PR Director ต้องอยู่ในทีมการตัดสินใจเรื่องนี้ 5 agreeing สำคัญมากนะครับ on pre-approved message คือตกลงกันก่อนว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราจะแถลงข่าวออกไปเนี่ย pre-approved message คือข้อความที่ร่างเอาไว้ก่อนแล้ว ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริษัทจะออกมา ขอโทษ ขอแสดงความเสียใจอะไรก็ตามแต่ที่มันมีโครงร่าง ไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็มานั่งร่างกันสดๆนะครับ เรียกว่า statement ไม่ใช่ เตรียมกันไว้ก่อน และข้อสุดท้ายคือ defining your social media policy คือกำหนด กฎกติกามารยาทของการใช้งานโซเชียลมีเดียภายในบริษัทให้มันชัดเจน ไม่ใช่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสมมตินะครับ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่เราเห็นบนโลกโซเชียล และน้องแอดมินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยไปเถียงกับลูกค้า จากแค่ควันไฟทีนี้กลายเป็นราดน้ำมัน เขา capture คุณเป็นลบมันก็ไม่ทันแล้ว ดังนั้นในกระบวนการนี้คือ identify คือหาให้เจอก่อนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความร้ายแรงเลเวลไหน นะครับใครอยู่ในทีมของคุณบ้าง มีแผนในการสื่อสารนะครับมีกระบวนการในการตัดสินใจนะครับตกลงให้เรียบร้อยว่าข้อความที่ส่งออกไปเนี่ยมันเป็น pre-approve นะมันร่างไว้ประมาณนี้ และบทบาทในการดูแลแต่ละช่องทางโซเชียลใครดูแลอะไร ซึ่งผมขอแนะนำ2คำที่มันแยกจากกันนะครับซึ่งเราเรียกว่าคำว่า issue นะครับกับ crisis นะครับ issue คือประเด็นนะครับไม่ใช่ทุกประเด็นจะเป็น crisis นะประเด็นเช่นลูกค้าโทรมาร้องเรียนพี่อาหารไม่อร่อยอาหารสกปรกอันนี้คือ issue นะครับมันจะเปลี่ยนจาก issue เป็น crisis เนี่ยถ้าคุณจัดการมันไม่ถูกต้อง issue มันก็คือตัวควัน จัดการไม่ถูกต้องก็ เหมือนราดน้ำมันลงไปในกองไม้ขีดไฟครับมันก็ฟู่ขึ้นมาแล้วมันก็ลามนี่เรียกว่า issue ซึ่งเวลาจะดูว่า issue จะกลายเป็น crisis ไหมเนี่ยเขาให้ถาม3คำถามนะ 1 issue เนี้ยนะครับส่งผลต่อการทำงาน work company workflow ทั้งหมด และส่งผลต่อคณะกรรมการประธานทำงานทั้งหมดไหมเช่นถ้าเป็น issue เกี่ยวกับ CEO เกี่ยวข้องกับทีมบริหารเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับการทำงานนะเพราะว่ามัน tackle ที่ตัวทีมงานผู้บริหารของเรา 2. มันส่งผลต่อชื่อเสียงของแบรนด์ไหมถ้าบอกว่า issue นี้มันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับสมมุติว่าเป็นเรียกว่าอะไรซัพพลายเออร์ของเราไปทำความผิดแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขารับสินค้ามาจากเรา ทางอ้อมไม่ได้ทางตรงนะมันไม่ได้รุนแรงมากเราคิดว่าเราจัดการกันได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นการบริการสมมติเป็นโรงแรมแล้วกันเนาะ มีคนไปนอนแล้วเปิดที่นอนออกมาปุ๊บเจอราบนที่นอนเอ้ยส่งผลกับแบรนด์อันนี้ จำเป็นต้องจับตาประเด็นนี้แหละ3นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อ bottom line ก็คือรายได้หรือผลกำไรของบริษัทไหมเช่นถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ส่งผลต่อราคาหุ้นไหม ซึ่งถ้าส่งผลต่อราคาหุ้นแปลว่ากำลังจะเป็น crisis และต้องจับตาซึ่งมี3เรื่องด้วยกัน1คือส่งผลต่อกระบวนการทำงานของเราไหมกระบวนการทำงานของเรามีจุดไหนที่เป็นจุดบกพร่องแล้วมีคนไปชี้คอมเมนต์ติเตียน ถ้าเป็นโลจิสติกคือการจัดส่งไม่ดีพนักงานโยนกล่องมันเกี่ยวข้องกับการทำงานเรา2มาดูก่อนว่าเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของเราไหม3มันเกี่ยวข้องกับรายได้หรือว่า Market Cap นะครับมูลค่าของบริษัทหรือไม่ถ้า3ประเด็นนี้ใช่มันกำลังจะเปลี่ยนจาก issue กลายไปเป็น crisis แล้วทีนี้ประเด็นที่เราเจอกันบ่อยๆเช่น รีวิวไม่ดี negative comment คอมเมนต์ไม่ดีตามโลกโซเชียลครับมันจะเป็น crisis หรือไม่เนี่ยขึ้นกับเรียกว่าอะไรทักษะความสามารถในการตรวจจับ และแก้ไขหรือจัดการมันนะครับถ้าเราตรวจจับเรื่องนี้ได้ช้า ตรวจจับได้ช้านะมันเริ่มลาม เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราตรวจจับเรื่องนี้ได้เร็วคือรู้แล้วว่ามีคนว่าเรื่องนี้เห็นแล้วนะครับแต่แก้ไขไม่ดี เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเช่น ที่เคยมี crisis กันเลยครับมีคนไปกินบุฟเฟ่ นะตรวจจับแล้วมีคนไปกินบุฟเฟ่แต่ว่า พนักงานมาบอกว่าบุฟเฟ่ก็ได้นะแต่พี่ห้ามสั่งแต่เนื้อพี่ต้องสั่งผักด้วย เฮ้ยมันไม่ใช่บุฟเฟ่ เหตุการณ์มันเล็กๆนะพอโพสต์ลงโซเชียลปุ๊บ ตรวจจับแล้วนะครับว่าเจอเรื่องนี้มีคนบ่นว่ากินบุฟเฟ่ แต่ขอเนื้ออย่างเดียวไม่ได้พนักงานบอกต้องกินผัก แต่ว่าการจัดการไม่ดีคือสมมุติว่ามี พนักงานผู้บริหารไปตอบว่าก็เนี่ยนโยบายของบริษัทเป็นแบบนี้ กลายเป็นขยี้ปม จากเรื่องแค่คนคนเดียวน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยโลกทั้งโซเชียลแห่แหนกันมา กลายเป็นสุดท้ายทำลายชื่อเสียงของแบรนด์ แปลว่าคุณจะต้องมีเครื่องมือในการตรวจจับ และทักษะในการจัดการ เครื่องมือในการตรวจจับเราเรียกว่า social listening นะครับที่ผมทำงานอยู่เนี่ย Real Smart เนี่ยเพราะว่าเราทำงานเรื่อง social listening คือเรารู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน Twitter ใน TikTok ใน YouTube ใน Facebook เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ social listening เราบอกแล้วว่ามีประเด็นนี้เกิดขึ้นใน Twitter ตอน 10:41 นะและเราสามารถมีทักษะนะให้คำแนะนำลูกค้าได้ว่าประเด็นนี้ ยังไม่ได้ถึงเราเรียกว่า threat level นะครับยังไม่ได้ถึง ความรุนแรง ของเรื่องที่จะกลายเป็น crisis เราสามารถ observe คือ monitor ดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเราจะเข้าไปจัดการจะไปขอโทษจะแยก คนนี้ออกมา แล้วก็ขอโทษกันนอกรอบ หรือเราจะเป็นจะต้องแถลงข่าวนะครับออกตัวร่าง statement ขอโทษแล้วแต่สถานการณ์ แปลว่าคุณมีแต่เครื่องมือคุณเห็นข้อมูลก็ไม่สามารถจัดการ crisis ได้ คุณจัดการ crisis ได้ดี แต่คุณไม่มีเครื่องมือ คุณก็ตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ไม่ทันท่วงที ซึ่งในบทความนี้นะครับเขาแยกเลเวลออกมาเป็น3เลเวลด้วยกันว่า crisis เนี่ยต้องให้ PR มาจัดการเนี่ยมีทั้งหมด3เลเวลด้วยกัน ผมไล่จากเลเวลรุนแรงที่สุดก่อนนะ รุนแรงที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าเลเวล1นะครับเลเวล1เนี่ย ใช้คำนี้เลยนะครับกำลังจะกลายเป็นหายนะ disaster นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า disaster 3 เรื่องด้วยกัน ถ้าเกิด 3 เรื่องนี้ มันไม่ใช่ issue แล้วล่ะมิ้น มันจะกลายเป็นหายนะสำหรับแบรนด์แล้วอะไรบ้าง 1. เกิด product recall คือมีการเรียก ว่าเรียกกลับของสินค้า รถยนต์รุ่นนี้มี defect ขอทุกคนที่ขับรุ่นนี้ส่งรถกลับคืนศูนย์นะครับ มือถือแบตเตอรี่อาจจะระเบิดได้นะ มันเคยมียี่ห้อหนึ่งเรียกมือถือรุ่นนี้กลับทั้งหมด นี่คือ product recall คือ มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งมันไม่ทำไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหายขั้นรุนแรงนะครับผมเคยเจอ รถยนต์รุ่นหนึ่งแล้วกันเพื่อนขับนะครับแล้วก็บริษัทแม่เนี่ยเรียกรถยนต์กลับทั้งหมดเพราะว่าอาจจะเกิดเบรกล็อก คือขับอยู่แล้วเนี่ยเหยียบเบรกแล้วมันไม่ยอมคลายนะครับกลายเป็นว่าเกิดอุบัติเหตุซึ่งไม่ได้เกิดกับเพื่อนผมนะแต่ว่าทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่าใครขับรุ่นนี้ต้องโดนเรียกสินค้ากลับไป Product Recall 2 ค่อนข้างจะซีเรียสมากๆนะครับเป็นข่าวเยอะในต่างประเทศเรียกว่า workplace harassment เรียกว่าอะไรมีการข่มขู่กันในสถานที่ทำงานข่มขู่อาจจะใช้คำไม่ถูกต้องนะครับ รวมถึงการเหยียดหยามประนามเช่นอะไรอะ sexual harassment ก็คือ ใช้คำว่าอะไรล่วงละเมิดทางเพศด้วยวาจาก็ได้นะเช่นมีการใช้คำไม่ดีกับพนักงานผู้หญิง มีการใช้คำแบบ ผรุสวาทคำแบบไม่ดีอ่ะคำหยาบคายคำไม่ดีแล้วรู้สึกว่าคุกคามใช้คำว่าคุกคามแล้วกันนะคุกคามทางเพศ หรือว่ามีการเหยียดกันของ ความไม่เท่าเทียมกันของเชื้อชาติสีผิวศาสนา อะไรก็ตามแต่นะครับแล้วมันเป็นข่าวและมันเคยมีข่าวในต่างประเทศนะครับเช่นคนผิวสีนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่เรียกคำว่านิโกรไม่เรียกกันนะถ้ามาเรียกคนผิวสีว่านิโกรเนี่ยในบริษัทเนี่ยถือว่าคุณเหยียดหยามทางเพศอย่างรุนแรงมากและถ้าพนักงานโพสต์หรืออัดคลิปนี้ลงโซเชียลบริษัทคุณเข้าข่ายหายนะเลยนะครับเพราะมันมีหลักฐานมันมี evidence นะครับมันไม่ได้ตรวจสอบเลยมันเห็นหลักฐานข้อที่3นะครับเกี่ยวข้องกับ ความโปร่งใสชื่อเสียงของบริษัทเช่น มีการฉ้อฉลคดโกงฟอกเงิน นะครับคอร์รัปชันรวมไปถึงการบริการที่ไม่ดีห่วยแตกพนักงาน Customer Service ด่าลูกค้ากลับ ถ้าเกิด3ข้อนี้ เป็นเลเวล1คือ crisis หายนะแน่นอนสินค้าถูกเรียกกลับ เกิดเรียกว่าอะไรมีชื่อเสียงที่ไม่ดีในสถานที่ทำงาน แล้วก็ เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อองค์กรไม่ว่าจะเป็นการบริการที่ไม่ดีหรือว่าการฉ้อฉลการคอร์รัปชัน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเลเวล1ขึ้นจริงๆมันจะต้องมีทีมงาน มาตรการและเทคโนโลยีในการตอบกลับทุกช่องทางของโลกออฟไลน์และออนไลน์ โดยมีการจัดการอย่างมีระบบระเบียบแบบแผนตามกระบวนการที่ได้เกริ่นเอาไว้เมื่อกี้ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างในการสื่อสาร มาดูเลเวล2ครับเลเวล2เนี่ย น่ากลัวน้อยลงนะครับแต่ว่าเพิกเฉยไม่ได้เช่นลูกค้าบ่นหรือตำหนิติเตียนในโลกโซเชียลนะครับในโลกโซเชียลของเพจเรา รุนแรงน้อยกว่า โลกโซเชียลของเพจกลางเช่นไปบ่นในพันทิปบ่นในเพจของบริษัท บ่นในเพจของบริษัทเนี่ยไม่น่ากลัวมากแล้วกันก็คือจัดการได้คุยกับลูกค้าขอโทษแต่ถ้าบ่นในพื้นที่เปิดบ่นในพันทิปบ่นใน Twitter แล้วคุณไม่รู้ว่าลูกค้าบ่น แต่ทุกคนรู้ อันนั้นคือต้นกำเนิดของการเปลี่ยนจากคำว่าประเด็นกลายเป็น crisis ดังนั้นคุณจำเป็นต้องรู้ถ้าลูกค้าบ่นในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของคุณ พื้นที่เปิดบนโลกโซเชียลไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวนะไม่นับนะพื้นที่ส่วนตัวเขาไม่นับ มันไม่ได้ลาม มันจะลามเมื่ออยู่ในพื้นที่เปิดถ้าเป็นเลเวล2คุณจำเป็นต้องมีเครื่องมือหรือทีมงานที่ดูแลเรื่อง Social Listening จำเป็นอย่างยิ่งส่วนเลเวล3ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะครับแต่เป็นเกี่ยวข้องกับคู่แข่งหรือบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกับคุณเกิด crisis คือมันเกิดเรื่องกับเขาอะบางครั้งมันเกิดเรื่องกับอุตสาหกรรมนั้นสมมติว่าอุตสาหกรรมอาหารนะกันนะสมมติว่าเป็นปิ้งย่างชาบูเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยเหมารวม คือถ้าแย่สุดๆก็คือเหมารวมว่าทุกคนในอุตสาหกรรมนี้เหมือนกันมันเลยมากระทบกับคุณ หรือว่าคลื่นมันตีกลับ คนบอกว่าอย่าไปกินร้านนั้นงั้นมาร้านนี้กลายมาเป็นร้านคุณก็ดี หรือมี3เจ้า A B C คุณเป็นเจ้า A B แต่เกิดเรื่องกับเจ้า C เกิดเรื่องกับเจ้า C โซเชียลบอกอย่าไปกิน C ให้มากิน B คุณก็จะงงอ่ะแล้วทำไมไม่มา A ล่ะเพราะคุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรกับเขา กลยุทธ์ที่บอกว่ารู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งคือคุณต้องรู้ว่ามีใครพูดถึงคุณบนโลกโซเชียลที่เราใช้ social listening และคุณต้องรู้ว่ามีใครพูดถึงเขา พูดถึงคู่แข่งของคุณในมุมต่างๆคุณจะได้มีการปรับกลยุทธ์การสร้างคอนเทนต์การสื่อสารบนโลกโซเชียลบนโลกออนไลน์ให้ตรงกับสถานการณ์ คือไม่ใช่ว่าเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็ไปถล่มกับเขาด้วยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องแต่คุณควรจะพลิกวิกฤตจากเหตุการณ์นั้นมากลายเป็นโอกาสเล่นกับโลกโซเชียลแบบไหนได้บ้างเช่น มันเคยมีกระแสว่าเรื่องของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเราเป็นคนธรรมดามีแฮชแท็กนะธรรมดาที่ไม่ธรรมดาถ้าคุณจับประเด็นนั้นทันแล้วคุณเล่นกับกระแสตอนต้น คุณก็จะได้ชื่นชมนะได้เสียงที่ดีความนิยมถ้าคุณมาเล่นทีหลังมันกลายเป็นแบบเกลอและก๊อปปี้คุณก็กลายเป็นแค่แบบ one of them เป็นส่วนหนึ่งของกระแส ไม่ได้รับความแตกต่าง ดังนั้นยุคปัจจุบันครับไม่ว่าจะทำการสื่อสาร การตลาดการขาย หรือการดูแลชื่อเสียงของแบรนด์ Social Listening กลายไปเป็นหนึ่งในแก่น ของเครื่องมือที่ทุกบริษัทจำเป็นต้องมีฮะ และนี่คือสาเหตุที่ทาง Real Smart เนี่ยเรามีเครื่องมือที่ชื่อว่า Real Listening เราสามารถรวบรวมข้อมูลสิ่งนี้ ส่งให้กับคนที่สนใจแบบ Real Time รายวัน สรุปเรื่องของคุณนะเรื่องของเราเรื่องของเขาเรื่องของคู่แข่งแล้วก็สรุปออกมาเป็น Research เป็น Report ให้ในราคาที่จับต้องได้ ถ้าใครสนใจนะครับอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับติดตามได้ที่เพจของ Real Smart นะครับไม่ใช่ realsmartacademy นะแต่ทักมาได้เดี๋ยวผมส่งไปให้ฝั่ง Academy ที่เราทำช่องทางนี้คือเราให้ความรู้ นะครับส่วนช่องทางที่ติดต่อเกี่ยวกับงานภาพรวมของ Marketing Technology ของบริษัทเนี่ยติดต่อได้ที่เพจของ Real Smart นะครับวันนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนจะพอได้ไอเดียว่าอะไรคือ PR crisis เมื่อไหร่ควรจะต้องรับรู้และเมื่อไหร่ควรจะต้องจัดการ พร้อมกับเห็นความสำคัญของเครื่องมือที่ชื่อว่า Social Listening ที่ใช้ได้จริงในปัจจุบัน อย่าลืมนึกถึง Real Smart ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ